เฟิร์น วริศราเปิดใจกับการลงเล่นในซีเกมครั้งแรก เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศนักวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่งทีมชาติไทย ออกมาเผยถึงการเล่นกับรุ่นพี่ครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างซีเกม 2023 ที่กัมพูชา ด้าน เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศหัวสาวดาวรุ่งวัย 18 ปีเผยว่า รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่และเล่นกับรุ่นพี่ครั้งแรก อาจจะมีอาการตื่นสนามบ้าง แต่ก็พี่ๆในทีมก็พยายามกระตุ้นเราตลอดเวลาให้กำลังใจเราลงไปเล่นก็คลายความกดดันได้ดี แล้วก็ดีใจที่สามารถช่วยทีมและพาทีมคว้าชัยชนะได้ ส่วนเตย หัตถยาบำรุงสุขตัวเก่าทีมชาติไทย เผยว่าวันนี้เราสามารถเล่นในรูปแบบที่เราว่าไว้ได้ อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารในทีมด้วย ซึ่งบางคนเพิ่งได้มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปปรับในแมตช์ต่อๆไป ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลที่ส่งใจเชียร์ในสนามและจากที่บ้าน เราจะทำผลงานในทุกแมตช์ให้เต็มที่เต็มที่สุด ตบสาวไทยถลุงอินโด 3 เซตรวดประเดิมคว้าชัยในซีเกม 2023 เชียร์ จอชชัวคีริน นำทัพกรีฑาล่าทองศึกซีเกมวันที่ 9 พฤษภาคมชิง 42 ทอง ม.ราชมงคลธัญบุรีผงาดแชมป์ตบถ้วยขอ ครั้งแรก